สอชอ สามชาติ
อืม
เอา เอาอะไรอ่ะ
แล้วแต่ครับพี่
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
หรอ
ฝากฝากบอกอะไรแก๊งอยุธยาครับ
อืม
เฮ้ยพี่อย่าให้ผมเพลงเพลงแล้วแม่งมึนว่ะ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายดิ
ฝากบอกอะไรแก๊งสามชาติครับ
เปล่า แก๊งยาเหรอ
อืม
แก๊งยาไม่กินเหล้าอ่ะ
อ่อน
เออกินเบียร์ก็วันนั้นก็
แปะ
เขาบอกว่าแก๊งเขาบอกว่าเอ่อเขาบอกว่าแก๊งอยุธยากลัวเมีย ครับโดยเฉพาะ
จริง
โดยเฉพาะไอ้พวกที่มีแถบมีสีอ่ะผมเห็นกลัวตลอดสายตานี่มองนี่ไม่อยากจะพูด
อืม
จะบอกว่าผู้กองนะ
ไม่ไม่ได้เคยพูด
นั่นแล้วไป
ส่วนส่วนไอ้แม่ทงแม่ทัพแดกปูไม่พูดสักคำ
อืม
เงียบกิ๊บ
กิ๊บอะแดกเสร็จกลับ
อืม กลับไปกลับไปไหน
ส่วน ส่วนส่วนไอ้ไอ้อะไรอะไรอะไรลองลองนะ
ลองน้องหนุ่ย
ท่านลองท่านลอง
ลองลองแดกไข่ปู
ขายปูอะไรบ้าไปยืนล้างจานอยู่หลังบ้าน
บ้าอันนี้ทำกับข้าวสุดยอด
อ่า
ว่างๆแก๊งวิทยามา
อ่า
มามาพัทยา เดี๋ยวเจอเน่เน่
อย่ามา
อืม
เน่
อย่ามาบ้านนี้นะ
อย่าซูมก่อนไปนู่นมั่งเมาแล้ว
แคบ
เดี๋ยวจะให้ล้างจานน่ะ เห็นว่าล้างจานเก่งมาก
งาน
อ่าวันนั้นเป็นกำมังเลยนะ
ก็มังใช่ใช่
เออเข้าไปตกใจเลยอ่ะอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มิซูบิชิเวฟวาเอ้ยอะไรนะไททันไททัน
ไทยไทยชาติไทยชาติ
ไททัน
สีขาว
ถ้า
เอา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 มามาเสนอเสนอ
เดี๋ยวหน้าหน่อย
ถ้าท่านจะลองกับยาริสสีขาวก็ได้นะ
อาเจยกาเปล่าใช่ไหม
กล้าเปล่า
เฮ้ย ยูทูบเนี่ยอยู่นี่ได้สิบห้านาทีไหม
ยูทูบ สิบห้านาทีครับ
อืม
จะบอกให้ยาริสก็กดมาแล้ว ยังไม่เต็มที่ ร้อยหกสิบ
นิดหน่อย
รถผมเหรอ
นะ
รถผมหรือเมานิดหน่อย
อ่ะ
อ่ะมาชนกันหน่อย
ฉลองให้กับ
วันนี้สองอะไร
มีมีคนจะสละโสด
รถ
ตายอะไรเนี่ย
มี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 คนเขาสละโสด
ใครวะ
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 โจ๊กอ่ะ
เอ้ยพี่ได้
โจ๊กไอเขียว
ได้ข่าวว่าจะมีเมียคนที่สอง
โถ่ ออกออกตื่นแล้ว
อ๋อ
โอเค
รักครอบครัวรัก
ลืมไป
แล้ว
ครอบครัว
รักครอบครัวครับ
ครอบครัว เหมือนแก๊งยินยา
ใช่ครับ
ใช่ อย่าลืมนะไททันจะลองกับยาริสก็ได้
มินิคูเปอร์
น้องแมงผมไม่เข้มปีเลยวะ หรือว่าตาบอดสี
ครับ
ถึงยัง
ชีวัต
และพี่อิน
ชีวะเฮียอิน ชีวะเฮียอิน ร้อยตันอย่าเผลอเผลอแล้วขโมย
จำไว้ตัดโจห้าหมื่นเดี๋ยวจะเหลือแค่สองร้อย
ไอ้ยอด
สุดท้ายนี่จัดหนัก
สุดยอด
ครับไปลง YouTube ครับ
ลงไปแล้ว